สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่กับผมบ่าวซิด มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายที่เฮาสิหาเห็ดอีกแล้วครับ เป็นอีกเขาลูกหนึ่งที่เฮามาของมื้อนี้ครับ นี่ครับพื้นที่ที่เฮาสิมาหามื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ แดดก็บ่มี มืดก็มืด ฝนก็กำลังสิตกพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับ ไป เฮาไปหาต่อพี่น้อง มาแล้วก็ได้ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นตาหมานเป็นตาคืออยู่บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาก็เห็นแล้วพี่น้อง นี่เห็ดปวกไก่น้อยครับ นี่ครับ เห็ดปวกไก่น้อยครับ นี่ครับพี่น้อง แม่นหมดแล้วครับนี่ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ นี่ฮะ เป็นเห็ดปวกอีกพันธุ์หนึ่งอันนี้ครับพี่น้อง บัดนี้ผมก็สิเก็บแล้วเด้อพี่น้อง มาสิเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ เห็ดปวกชนิดนี้ฮะ มันสิบ่ได้จิ้ม เฮาสิได้ดึงเอาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกนี่ กินได้ฮะ แซ่บ รสชาติดี หายาก เพราะว่าเพื่อสิเห็น เพื่อสิได้เจอนี่ก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บก็เก็บยากพร้อม ดอกมันน้อย <laughs> นี่ครับ โธ่ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกัน บ่ได้เห็ดหยังก็เอาเห็ดนี่ก็ได้ดอกมื้อนี้ เป็นมื้อที่สองที่เฮาขึ้นมาหาเห็ด นี่ครับ นี่ครับ อาจสิเก็บบ่เบิด เนื่องจากว่ามันน้อย นี่ครับ โอ้ ยุงก็หลาย ยุงหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ เราต้องเก็บเอาออกจากอันขาวๆที่มันอยู่ในขี้ดินนี่ครับ อันนี้เป็นเชื้อของมันเด้อครับ อันนี้ นี่ครับ ครับ นี่อีก นี่ครับพี่น้อง นี่ก็หมู่หนึ่ง เก็บยากอีหลีเห็ดชนิดนี้ฮะ แต่ผู้ใจบ่อดก็บ่ได้นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ได้ยินเสียงคนเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ สิยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยครับ สิช้าจักหน่อย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ยุงหลายคักแท้มื้อนี้ โอ้ พิลึกแล้ว ฝนก็ตกพร้อมเช้านี้ ตกบ่แฮง โอ้ นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คนมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกัน ออกหลายหลายมื้อนี้ เห็นอีกแล้วหมู่หนึ่งนี่ครับพี่น้อง มาเด้อ เก็บนำกันนี่ หมู่นี่หัดบานแฮงแล้ว นี่ครับ เก็บยาก เห็ดปวกชนิดนี้ รสชาติดี เห็ดชนิดนี้ แกงก็หอมหวาน อร่อย นี่ครับ ออกหลายแต่มันน้อยแฮงพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คนอื่นเขาได้เห็ดปวกใหญ่ เฮาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยก็ได้ นี่ละ สุผู้สุคนเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกัน โอ้ ยุงก็หลาย นี่ครับ อันนี้ก็หอยหอมครับ ก็สิบ่ได้เก็บเอาเบิดปานใดดอก พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่ายุงหลาย โอ้ มื้อนี้ยุงหลายอีหลี ฝนตกใหม่นี่ยุงหลาย แล้วมันก็น้อยพร้อม นี่ครับ ไหนบัดนี้เฮาไปเก็บต่ออีก ไหนบัดนี้เดินทางไปเบิ่งหม่องใหม่อีก โอ้ ดอนนี้เหยียบแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เฮาเหยียบ โอ้ นี่บ่เห็น เหยียบแล้ว เอา เก็บเอา ไปเบิ่งอีกหมู่หนึ่งครับ นี่ก็แม่นเด้อครับพี่น้อง นี่ นี่แม่นหมดนี่ นี่ครับ แล้วก็ยังมีอีก นี่ครับ เห็ดชนิดนี้ถ้าได้ออกแล้วออกหลาย ออกเป็นหมู่ แต่มันหาน้อย ผู้คนสิบ่ค่อยนิยมเก็บ เห็ดชนิดนี้ฮะ เนื่องจากว่ามันน้อยแฮง เก็บยาก อันนี้ก็งัวคนเขาเลี้ยงอยู่ในภูนะครับ พี่น้องเอ้ยนี่ งัวเขาเจ้าเขาเลี้ยง เขาเจ้าเอางัวมาเลี้ยงในป่าในเขา นี่ครับ ตอนนี้เรานั่งเก็บเห็ดอยู่ พอดีงัวเลย งัวน้อยแล่นมา นี่ครับ อันนี้แม่มัน <laughs> แม่งัว แล้วอีกหมู่หนึ่งก็อยู่นี่ครับ <laughs> เป็นธรรมชาติของการขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดครับ บัดนี้เฮามาเก็บต่ออีกบัดนี้ เห็ดของเฮา เก็บต่อบาดนี้ จากที่เฮาเบิ่งงัวแล่นมาแล้ว แต่ว่าถ้าเฮาบ่เบิ่งนี่อันตรายสำหรับเฮาเก็บเห็ด เพราะงัวมันสิแล่นเหยียบเฮา เห็ดปวกไก่น้อยครับ เห็นหมู่ใดแล้วหั่น ถ้าตั้งใจเก็บก็ได้หลาย ถ้าเฮาตั้งใจเก็บ ถ้าเฮาใจอดเก็บนะ ได้หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ผมหั่นบ่อดปานใด หัดเก็บ <laughs> เนื่องจากว่าขึ้นมาได้เห็ดบ่หลายมื้อนี้ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเห็ดปวกชนิดนี้ฮะ มีอีกเยอะ แต่คนบ่ค่อยนิยมเก็บ นี่ครับ คนบ่ค่อยนิยมเก็บกัน มันน้อย แต่ทางแกงนะอร่อย แซ่บ นี่ครับ คลิปนี้ผมก็สิเก็บเห็ดชนิดนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ผมก็สิเลือกเอาเท่าที่สิเก็บได้ครับ เนื่องจากว่าผมสู้บ่ได้ ยุงหลายมื้อนี้ หลายอีหลียุง โอ้ นี่ฮะ เฮาเก็บแล้ว นี่ครับ ผลงานเฮาที่เฮาเก็บแล้ว นี่ก็แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดปวกอีกหมู่หนึ่ง นี่เห็ดปวกไก่น้อยคือกันอันนี้ นี่ครับ สุผู้สุคนฮะ นี่ หมู่นี้ออกบ่หลายครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง ลำบากแฮงครับ พี่น้องเอ้ย ตาสะออน เห็ดปวกไก่น้อย นี่ครับ ไป บัดนี้เฮาไปเบิ่งไปลุ้นนำกันอีกว่าสิมีให้เฮาเก็บอีกบ่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วครับ ฝนก็กำลังสิตกพร้อมครับพี่น้อง สิได้ขอกราบจากลาพี่น้องไว้ ณ โอกาสนี้ ณ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ลาพี่ลาน้องก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศการเดินทางในป่าครับ นี่ครับ สวัสดีครับ